โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายอีซี่นี่อีกจักรวาลหนึ่ง boyfriend ได้พบกับแฟนสาวที่เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว เขาจะต้องฝ่าฟันและพิสูจน์ความรักให้กับพ่อตาและแม่ยายให้ได้ อีกจักรวาลหนึ่ง แล้วครับทุกคนไปกับผม กับ mod Star Catcher ซึ่งตอนนี้มันล็อก week 5กับ week 6ไว้ ซึ่งผมจะ cast ปรูนเดียวหมด ฉะนั้นเตรียมชุดนักบินให้พร้อม แล้วลอยไปพร้อมกับผมเลย tutorial ก่อน
Three, two, one, go!
โอ้ ทำนองเสียงเปลี่ยนใหม่หมด เนาะ girlfriend แบบเอเลี่ยน
Left, right,
โอ้
left, right.
Boyfriend ในชุดนักบิน <laughs> ครอบหัวด้วย
Down, up, down.
โอ้ชุดยังเหมือนเดิม มีที่ครอบหัว
Right, up, left, down, right, up, down, down.
อ้าว เอ้ย
Down, left, up, down,
โฮ
down, left, up, down, right.
บ้าเนอะ
Left, right, right, down.
โฮ โอ้โหมันต้องตรงด้วยกดก่อนก็ไม่ได้ เค โอ้โหรูป girlfriend มีหนวดข้างบนด้วย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเค ไปกันต่อเลย week หนึ่ง พ่อตรา
Three, two, one,
โอ้โห เสื้อคลุมหล่อเท่ รอบนี้แหละ ได้เวลา ปิดบัญชี เข้ามาพ่อตา รอบนี้จะพิสูจน์ความรักให้เห็นเอง โอ้ลิมิกใช้ได้นะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ผีปอบ พี่ปอบอ๋อยังผีปอบเหรอ พี่ปอบ โอ้ โคตรมัน เฮ้อ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมไปเลย โอ้โห ชุดโคตรเท่อะ ชุดพ่อตาเท่มากทุกคน โอ้ โฮ ปีปอบ ปีปอบ เย้ โหเพลงมัน
Three, two, one, go!
ก็มีความเข้าเดิมแต่ว่าปรับทำนองใหม่บีทใหม่ก็สนุกดีนะทุกคน เยี่ยมไปเลย มา ปีปอบปอบ ปอบปอบปอบ โฮ เย้ จัดไป1สเต็ป B K B K B โอ้ เหมือนหนวดผึ้งเลยอ่ะ <laughs> เอ้ย เย้ โอ้โห นี่มันเสื้อคลุมชุดแบบอีพิก เย้ เอารูปพ่อตาแบบพ่ายแพ้มีด้วยแบบน่าโกรธ <laughs> เจ๋งดี แต่ถ้าบอยเฟรนใส่ชุดนักบินอวกาศนี่อาจจะเท่ไปอีกแบบ
Three, two, one, go!
นี่ใส่แค่หมวกคลุมไปเฉยโอ้โห โอ้โห ทำนองเทพจัง โอ้ยกหัวทุกคนยกหัว โอ้ เย่ โห intro อย่างมัน โอ้โห เย้ ฮึ ฮะ โอ้ มันมาก อือหือ มีให้กดทำนองแบบไม่เหงาด้วย เฮ้อ ฮึม เย้ ตืดตืดปีบ ไอไอไอ จุดจุดจุด กดจุด คือตืดปีบปีบปีบ จุดจุด <laughs> โอ้โหมันมาก มันกว่าต้นฉบับอีกเนี่ย เออ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โห กดจุดกดจุด <laughs> กดจุดกดจุด ฮ่อไปกันต่อวิก2ไปแบบ speedrun
3, 2, 1, go!
อ๋อสกี้กับปั๊มไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ว่าแต่ทำไมตัวนายดูม่วงๆจังปั๊ม โอ้โห ฟ้าผ่าสีฟ้าม่วงๆหน่อย โอ้ โห ทุกคนเห็นหน้าต่างไหม มันเป็นเอเลี่ยนตาม มันเป็นตัวในซีรีส์สกี้กับปั๊มอ่ะเอเลี่ยนที่มันตายเยอะๆอ่ะ เย้ เนี่ยเอเลี่ยนตายเยอะๆอ่ะ <laughs> โอ้ เอ้ย โอ้ยังคงเพลงต้นฉบับอยู่ โอ้ เย้ โอ้ <laughs> เฮ้ โอ้โห Easter egg ข้างหลังเนี่ยสุดยอดมากเลยนะเนี่ย แสดงว่าคนทำนี่ใส่ใจมากจริงๆสุดยอด
3, 2, 1, go!
เครื่องประดับแอบดูแบบแนวแบบว่าผสมอวกาศทีมอวกาศดีนะเท่ดี โอ้ โอ้โหเพลงมันมาก ยอมรับเลยเขาทำดีมาก อู้ โฮ เด็ดมากเด็ดจัด ยอมใจเลย โอ้โห หมอนี่เทพมากทุกคน เล่นแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ไอ้จ้า ไอ้ยา เจ๋งมากเลย
Three, two, one, go!
นอนนี่ ยังมีอีกเพลงงั้นหรือ โอ้โห Girlfriend ยังเกิร์ลฟ้าผ่าเหมือนเดิม โฮ้ เย้ เย้ โหเพลงอย่างมันอ่ะ โอ้ <laughs> เฮ้ยเพลงมันจริงมันจริง จบแล้ว ป่ะเพลง3ปิโก้
Three, two,
โอ้โหปิโก้แบบไซบอร์ก โอ้โหปรับดีมาก อันนี้ยังใช้ทีมเดิม แต่เปลี่ยนหน่อยนึงดีมาก แย่ แย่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  โอ้ดีมาก โอ้โห มีรถไฟวิ่งไหม <laughs> โอ้ โอ้มีเป็นรถไฟฟ้าทุกคน ยุคอวกาศมีรถไฟฟ้า อาจจะเป็นรถไฟฟ้าต่างอนาคต โอ้ นี่ ปิโก้ร่างกึ่งไซบอร์ก
Three, two, one, go!
เออ เด็ดมาก โอ้เขาทำดีเขาทำดี โอ้ ดีจัดดีจัด โอ้ เย้ โฮ้ เด็ดจัด จาเล็กจาเล็กตึด จาเล็กจาตึดตึด เออ วู้ มันดีมันดี
Three, two, one, go!
เหมือนเล่นเกมใหม่เลย โอ้ girlfriend นั่งสบายใจพร้อมกับลำโพงสีขาว เยี่ยม โห เออ ปาดึบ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  แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล อืม ยังมี คงเองเสียงเอกลักษณ์อยู่ เออ เออ อืม โห ตือดึง ดือดึง ฮึ่มฮึ่ม จบยัง ไปต่อเพลงสี่ นี่มันเพลงแม่ยาย ดีครับแม่ยาย โอ้โหนอกโลกเลย โห เด็กกันนอกโลกเลย อู้ เออ โหเพลงดีจัด เออ เอ้ย ผม girlfriend ปิวสวัยเลย ฟริงฟริง
Three, two, one, go!
Come on แม่ยาย มาละ โฮ ฮึม โหชุดทีม universe จัดจัด ตื้อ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  โฮ เพลงฟังแล้วมันรู้สึก เออ เจ๋งดีอะ ฟังดูสบายๆนะ โอ้ ทีมเพลงฟังดูสบายมากทุกคน
One, go!
ฟังแล้วมันโอเคอะ เออ มาละ มาละ เข้ามาเลย เย้ โฮ เอ้ย เอ้ย โอ้ my god my god my god โอ้ โอ้ เฮ้อ ตึ๊ดตึ๊ด โอ้เพลงเด็ดมาก เออ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนกับ mod Star Catcher เขายังล็อก V5 V6 ไว้นะครับอาจจะอัปเดตในอนาคตก็ได้อาจจะเป็น mod นี้อาจจะเป็น mod ที่ผม cast นานที่สุดแล้วก็ว่าได้ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.